จะพาไปซ้อมไดร์ฟกอล์ฟสนามที่ตีลงน้ำเป็นอีกหนึ่งสนามเลยที่ผมมาซ้อมเป็นประจำเพราะอยู่ใกล้บ้านครับ ที่นี่คือสนามกอล์ฟสุภาพฤกษ์อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีสนามซ้อมไดร์ฟที่ตีลงน้ำตรงนั้นเป็นกรีนซ้อมชิปซ้อมพัตต์มาช่วงบ่ายก็จะร้อนหน่อย จริง ๆ ก็ไม่ร้อนหน่อยละครับ ต้องบอกเลยว่ามาก ขอใส่เสื้อแจ็คเก็ตกัน ยู วี หรือแดดซะหน่อย มีหมวกในตัวปิดหน้ากันแดดสบายเลยครับ ก่อนที่จะซ้อมทุกครั้งก็ต้อง warm up ยืดเหยียดร่างกายให้พร้อม ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับ ต้องทำให้ติดเป็นนิสัย ผมก็จะวอร์มด้วยเหล็กสั้นเหมือนเดิม เริ่มจากตีครึ่งวงไล่ไปจนถึงเต็มวง ซึ่งวันนี้ก็จะตีเหล็กเป็นเลขคี่ครับ ข้อดีของการตีบนหญ้าคือจะได้รู้สึกเหมือนการออกรอบสนามจริง ส่วนลูกกอล์ฟที่ตีลงไปในน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าพี่เขาจะหาไม่เจอ เพราะว่าพอตีไปแล้วเนี่ยลูกกอล์ฟเหล่านี้จะลอยน้ำได้ครับ มาซ้อมที่นี่ไม่เคยเหงาเลย เพราะมีน้องๆคอยแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องกอล์ฟกันตลอด พอตกเย็นวิวก็จะสวยอากาศลมเย็นสบาย ไปซ้อมชิปซ้อมพัตต์กันครับ ลูกข้างกรีนนี่ก็สำคัญไม่แพ้กับซ้อมไดร์ฟเพราะว่าถ้าชิปดีหรือชิปใกล้หลุมเนี่ยก็จะลดสกอร์ไปได้เยอะมาก คือเอาจริง ๆ ส่วนใหญ่ก็จะวัดกันที่ลูกชิปลูกพัตต์นี่แหละครับ ว่าใครจะนิ่งกว่ากัน และแล้วก็โดนท้าจนได้
พี่ครับพี่ครับมาแข่งพัตต์กับผม ใครแพ้เลี้ยงน้ำครับ ผมลงกดดันก่อน
ครั้งที่แล้วไปออกรอบพี่ก็แพ้น้องไปแล้วนะ เอามาแค่น้ำขวดเดียว
ไปแล้ว บ๊ายบาย